ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดี FC ทุกท่านครับครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ครับสวัสดีลูกค้าใจดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาทำงานอยู่ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรี ติดตั้งเทอร์โบชุดใหญ่ครับ เป็นของ EM100 ครับผม นี่ก็เริ่มออกสาย ต่างจังหวัดแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับก็เป็นตัวนี้เป็นชุดใหญ่ครับ มีเขามีเตอร์มีเกียร์แยกแล้วก็มีเทอร์โบครับตอนนี้ก็ฟันทอยสวยๆครับผม นะครับ ก็อินเตอร์ครับผม ก็ท่อน้ำก็เดินใหม่ครับแปลงใหม่ครับผมท่อน้ำแปลงใหม่เดินใหม่ตัวเกียร์แยกใหม่ครับ นะครับผม ก็ สวยงามครับ อากาศหนาวเสียงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับผม หนาวได้ใจเหมือนกัน นี่ครับผม EM100 ครับผม ชุดใหญ่จัดเต็มครับ เอาสั่งต้อม ย่างไปแตนต่อดีก็ได้มันหันกับติดตอดแล้ว นี่ครับบรรยากาศสวยๆครับ นี่ท่อเดิมหม้อก๋วยเตี๋ยวเดิมครับพอดี เสียเขาใส่มาเรียบร้อยแล้วครับผมก็เลย เอาของเดิมครับ เนี่ยดังพ่อๆยาวๆครับผม โอเคเบิ้ลหา พอละพอละ โอเคละ พอละพอละเดี๋ยวเช็คเบิ้งว่าหัวซึมเอารถไปลองซะ เราจะได้กลับบ้าน โอเคครับผม ก็ดูแลรักษาง่ายครับไม่เลอะไม่เละออกแบบได้สวยครับผม นี่ครับเป็นสัดส่วนของใครของมันครับผม สำหรับชุดของ E-M-100 ครับชุดใหญ่ครับ เหลือแต่ ผีศพลายปากแตกเบิด นี่ครับ บรรยากาศสวยๆครับผม ก็ขอขอบคุณที่ซีทุกท่านครับผม ขอขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ขอขอบพระคุณลูกค้าใจดีทุกท่านครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปลองรถกันครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับผม